ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่102 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้ร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไรค่ะ พระตถาคตเจ้านั้นเป็นบุคคลผู้เลิศ แม้ด้วยพระวรกายไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า ทรงมีพระมหาปุริสลักษณะถึง32ประการ อันได้แก่มีทุกส่วนของฝ่าพระบาทเหยียบสัมผัสพร้อมกันครั้งเดียว และยกทุกส่วนของฝ่าพระบาทพร้อมกันครั้งเดียว มีจักรเกิดขึ้นที่กึ่งกลางใต้ฝ่าพระบาททั้งสอง ซึ่งจากนี้มีดุมเป็นชั้นซี่กำนับพัน มีกงเวียนรอบซี่กำบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง ไปจนถึงมีพระอุณาโลมบังเกิดณระหว่างพระขนง คือระหว่างคิ้วทั้งสอง และพระมหาปุริสลักษณะสุดท้ายคือ มีรอบพระเศียรสมบูรณ์ และมีพระนราชเอิบอิ่ม ดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์คล้ายฟองน้ำมนรีงดงาม พระมหาปุริสลักษณะเหล่านี้เกิดด้วยอำนาจบุญที่ทรงส่องสมมาถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปแม้การประสูติของพระองค์นั้น พระมารดาก็มิได้เหมือนบุคคลอื่นในขณะประสูติ ซึ่งพุทธมารดานั้นประทับยืนประสูติพระราชโอรส หลังจากนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไป7 ก้าว และได้ทรงกล่าวอาสพิสวาจา ดังนี้ว่า อโคหามัสมิโลกัสสะ เชโถหามัสมิโลกัสสะ เศโถหามัสมิโลกัสสะ อายมันติมาเมชาติ นัตถิธานิปุณพโว ซึ่งมีความหมายว่า เราเป็นผู้เลิศของโลก เราเป็นผู้ใหญ่ที่สุดของโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไป ซึ่งการกล่าวอาสพิสวาจานี้ หลังจากเสด็จมา7 ก้าว หลังจากนั้นจึงได้กล่าวอาสภิสวาจาซึ่งเป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ที่เป็นสัมมาสัมโพธิเพื่อประกาศว่าพระองค์นั้นจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกค่ะ พระโพธิสัตว์แห่งเรานั้นทรงได้รับการอภิบาลรักษาเป็นอย่างดี จากพระประยูรญาติประทับอยู่แต่ในปราสาทอันเหมาะแก่ฤดูทั้งสามพร้อมไปด้วยกามคุณที่น่าปรารถนาน่าบันเทิงใจเป็นนิตยการตลอดเวลา 29 พรรษาการได้เสวยกามสุขของพระโพธิสัตว์นั้นทำให้เกิดประโยชน์แก่พระองค์ในภายหลังเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วแสดงธรรมแก่ผู้อื่นจะได้ทรงชี้ให้เห็นโทษของกามทั้งหลายว่ามีโทษอย่างนั้นอย่างนั้น และทรงเป็นตัวอย่างให้โลกิยามหาชนเชื่อว่ากามทั้งหลายถึงแม้จะเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่สำหรับโลกิยาชนก็จริงแต่อาศัยการทำในใจโดยอุบายอันชอบก็สามารถละได้จนถึงออกบรรพชาแล้วได้บรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นนิรามิตสุข เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงเจริญวัยได้ 29 พรรษาทรงรู้สึกสลดพระทัยด้วยคิดถึงชราพยาธิและมรณะอันมีประจำแก่สรรพสัตว์และพระองค์จะต้องได้รับอย่างแน่นอนการคิดถึงชราพยาธิและมรณะเป็นเหตุให้ทำลายความเมาสามอย่างคือความเมาในวัยหลงคิดว่าตนยังหนุ่มยังสาวความเมาในความไม่มีโรคหลงคิดว่าตนยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและความเมาในชีวิตความลืมคิดถึงความตายความเมาทั้งสามอย่างนี้เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนประพฤติทุจริตหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นเหตุให้ลืมทำความดี การบรรพชาเป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่งสามารถทำลายความเมาทั้งสามนั้นได้หรือทำให้บรรเทาเบาบางลงเมื่อถึงเวลาแก่เจ็บหรือตายก็จะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจเหมือนคนทั่วไปที่เรียกว่าหลงตายเพราะทรงเห็นประโยชน์แห่งการบรรพชาอย่างนี้จึงเกิดกุศลฉันทะน้อมใจไปในบรรพชาในที่สุดได้เสด็จออกบรรพชา ทั้งที่ยังทรงพระเยาว์ดรุณกุมารมีพระเกศายังดำสนิทเมื่อออกบรรพชาแล้วได้เสด็จสัญจรจาริกไปเสาะหาสันติวรบทคือทางเครื่องบรรลุถึงธรรมะอันระงับดับกิเลสซึ่งได้เจอคณาจารย์ใหญ่สองท่านคืออาราระดาบทกาลามโคตและอุทกดาบทรามบุตร ซึ่งประชุมชนทั้งหลายเคารพนับถือ เมื่อพระองค์เสด็จไปยังสำนักของอาราระดาบททรงศึกษาได้สมาบัติ7คือรูปฌาน4อรูปฌาน3เว้นเนวสัญญานาสัญญายตนะต่อจากนั้นเสด็จเข้าสู่สำนักอุทกดาบททรงศึกษาได้สมาบัติ8คือรูปฌาน4อรูปฌาน4ลัทธิของอาจารย์ทั้งสองนั้นเป็นเพียงสันติวิหารคืออุบายเครื่องอยู่เป็นสุขทางใจเท่านั้นก่อให้เกิดปปัญจธรรมคือธรรมะเป็นเหตุเนิ่นช้ากับการเวียนว่ายในวัฏทุกข์ได้แก่ตัณหามานะและทิฏฐิเมื่อทรงเห็นเช่นนั้นจึงทรงเสาะหาอนุตตรสันติวรบท คือทางเครื่องพ้นทุกข์จากกิเลสอย่างยอดเยี่ยมต่อไปจึงได้เสด็จเข้าสู่แคว้นมคธจนลุถึงอุรุเวลาเสนานิคมอันน่ารื่นรมสำราญจิตสมควรจะเป็นสถานที่บำเพ็ญสัมมาประธานวิริยะจึงประทับอยู่ณที่นั้นณที่นั้นอุปมาสามข้ออันเป็นอนะวัสวริยะคือไม่เคยสดับมาก่อนได้มาแจ่มแจ้งเป็นวิสยญาณโคจรอารมณ์แห่งญาณวิสัยแก่พระโพธิสัตว์ว่าข้อที่หนึ่งไม้สดที่ชุ่มด้วยยางทั้งแช่อยู่ในน้ำจะพยายามอย่างไรก็สีให้เกิดไฟไม่ได้สองไม้สดที่ชุ่มด้วยยางแม้จะวางไว้บนบกก็สีให้เกิดไฟไม่ได้เช่นเดียวกันสามไม้แห้งที่ปราศจากยางและวางไว้บนบกหากพยายามเต็มที่และถูกวิธีก็ย่อมสีให้เกิดไฟได้อุปมาในข้อที่หนึ่งนั้นเปรียบได้กับสมณพราหมณ์ผู้บริโภคกามคุณทั้งใจก็ยังยินดีในกามคุณนั้นอยู่ส่วนในข้อที่สองเปรียบได้กับสมณพราหมณ์ผู้ออกบำเพ็ญพรตแต่ใจยังรักใคร่ปรารถนาจะได้กามคุณอยู่ส่วนในข้อที่สามเปรียบได้กับสมณพราหมณ์ผู้ออกบำเพ็ญพรตด้วยใจที่เบื่อหน่ายในกามถ้าหากภาคเพียรอย่างถูกวิธีก็สามารถบรรลุธรรมพิเศษได้ พระมหาบุรุษนั้นทรงตั้งความเพียร3อย่างอย่างแรงกล้า3วาระดังนี้ วาระที่1ทรงกดพระทนด้วยพระทนกดพระตาลุคือเพดานด้วยพระชิวหาแม้เกิดทุกขเวทนาหลายอย่างก็ยังมีพระสติตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือนมีความเพียรไม่ย่อหย่อนในวาระที่2ทรงประพฤติอปานกะฌานการเพ่งไม่มีลมปราณคือทรงกลั้นลมหายใจไม่ให้เดินทางช่องพระนาสิกและพระโอษฐ์ 3. ทรงเสวยอาหารลดลงทีละน้อยจนเหลือมาเสวยครั้งละเท่าเยื่อในเมล็ดบัว ทำให้พระสรีระกายสู้ผอมพระมังสะหายแฟบจนพระตจะแนบกับพระอัฐิ ในกรณีที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานั้นแม้จะเป็นบุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยเหตุสัมปทาที่ทรงบำเพ็ญมาหลายอสงไขยแต่ต้องมาประพฤติทุกรกิริยาเช่นนี้ทั้งที่ไม่ใช่เป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ก็มิใช่ว่าจะไร้ประโยชน์เสียทีเดียวการประพฤติเช่นนี้จะเกิดประโยชน์แก่พระองค์ภายหลังการตรัสรู้แล้วคนบางพวกที่ศรัทธาเชื่อถืออัตตกิลมถานุโยคปฏิปทาว่าเป็นหนทางตรัสรู้และพ้นทุกข์จะได้คลายความสำคัญผิดมิจฉาปฏิปทาปฏิบัติย่อมรับฟังธรรมคำสอนของพระองค์ แล้วนำตนไปสู่ความสวัสดีได้ทรงเลิกทุกขกิริยาพระมหาบุรุษทรงปรารภถึงทุกขเวทนาอันเกิดจากการบำเพ็ญเพียรของพระองค์ว่าสมณพราหมณ์ทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันที่ได้รับทุกขเวทนาอันเกิดจากการบำเพ็ญเพียรอย่างมากที่สุดก็เท่ากับที่เราได้รับนี้เท่านั้นจะไม่มีใครได้รับมากไปกว่านี้แต่วิธีนี้ก็ไม่ใช่ทางตรัสรู้เลยหรือจะมีหนทางอื่นจากการประพฤติทุกขกิริยานี้บ้างครั้งนั้นสตานุสารีวิญญาณคือความรู้แจ้งไปตามสติที่ระลึกถึงสมาธิซึ่งเคยได้ที่โคนต้นว่าในสมัยทรงพระเยาว์คราวที่พระราชบิดาทรงทำวัปปะมงคลว่า สมาธินั้นน่าจะเป็นทางตรัสรู้พระมหาบุรุษจึงทรงเลิกประพฤติทุกขกิริยาเสียแล้วทรงเสวยพระกรยาหารตามปกติเพื่อให้ร่างกายมีกำลังจะได้บำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป ครั้งนั้นปัญจวัคคีย์นักบวช5 รูปที่ตามเสด็จออกบวชคอยเฝ้าปรนนิบัติเพื่อหวังคำสั่งสอนหลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้วได้เห็นพระมหาสัตว์เสวยพระกรยาหารจึงเกิดอาการเบื่อหน่ายว่าคงจะไม่ได้ตรัสรู้จึงหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน หลังจากนั้นพระมหาบุรุษนั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้วพระคุณทั้งหลายแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีสิ้นสุดพระองค์ทรงบรรลุพระญาณมีสัพพัญญุตญาณเป็นต้นหาประมาณไม่ได้ หลังจากเสวยวิมุตติสุข7 สัปดาห์แล้วต่อมาพระองค์นั้นทรงเห็นว่าบุคคลผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมมีมากกว่าจึงตัดสินพระทัยแสดงพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ในที่สุดก็มีพุทธบริษัททั้งสี่เป็นอเนกแผ่ไปอย่างกว้างขวาง อันหาประมาณมิได้ทั้งมนุษย์เทวดาพรหมทั้งหลาย ในขณะนี้เรามาร่วมกันศึกษาในคุณธรรมของพระอรหันต์ผู้ดำเนินชีวิตของความเป็นพระอรหันต์ทั้งทางด้านกิจการงานและความประพฤติส่วนตัวมุ่งเพื่อประโยชน์ของพหุชนและคำนึงถึงความเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับชุมชนรุ่นหลังซึ่งเป็นเรื่องของการบำเพ็ญปรัตถะหรือปรหิตะปฏิบัติสอดคล้องกับคุณธรรมคือความกรุณาที่เป็นแรงจูงใจอย่างไรก็ตามถ้าจะให้แจกแจงในรายละเอียดชัดเจนลงไปว่าพระอรหันต์ได้ทำงานอะไรหรืองานชนิดใดบ้างด้วยตัวอย่างจากชีวประวัติของพุทธสาวกครั้งพุทธกาลเพื่อจะใช้เป็นเครื่องศึกษาว่าผู้บรรลุพระนิพพานแล้วมีขอบเขตกิจกรรมแค่ไหนเพียงใดมีลักษณะการงานที่ทำต่างจากคนสามัญอย่างไรรายละเอียดถึงขั้นนี้ยากที่จะหาได้ครบถ้วนจะต้องเก็บรวบรวมจากเรื่องราวต่างๆมากมาย และบทบัญญัติทางพระวินัยบ้างเรื่องเล่าในพระคัมภีร์บ้างและโดยเฉพาะในเรื่องของเอตทัคคะต่างๆเหล่านั้นซึ่งได้กล่าวไปแล้วในเอตทัคคะที่เป็นพระสาวกทั้งหลาย ในฝ่ายภิกษุณีบริษัทเล่าพระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งได้รับคุรุธรรมปฏิคหานุปสมบทก่อนเป็นประถมกว่าภิกษุณีทั้งหลายเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายบรรดาผู้รู้ราตรีคือเป็นนางภิกษุณีก่อนกว่าภิกษุณีทั้งปวงพระนางเขมาเถรี เป็นอัครสาวิกาเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีปัญญามากนางอุบลวรรณาเถรีอัครสาวิกาที่สองเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีฤทธิ์นางปตาจาราเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายอันทรงไว้ซึ่งวินัย นางธรรมทินาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายบรรดาที่เป็นธรรมกถึกนางนันทาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้เพ่งด้วยฌานสมาบัตินางโสนาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้มีความเพียรปรารภแล้วนางสกุณะเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่บรรลุทิพยจักษุญาณนางภัททากุณฑลเกสีเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้เป็นขิปปาภิญญามีความตรัสรู้พลัน นางภัททกาปิลานีเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่ระลึกได้ซึ่งบุพเพนิวาสะนางภัททากัจจานาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่ถึงซึ่งอภิญญาอันใหญ่แล้วนางกิสาโคตมีเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งจีวรอันเศร้าหมองนางสิงคาลมาตาเถรีเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายที่น้อมลงแล้วด้วยศรัทธาภิกษุณีพุทธบริษัททรงคุณสมบัติดำรงในเอตทัคคสถานด้วยประการฉนี้ พุทธบริษัทอันประเสริฐเหล่านี้มีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นพุทธสาวกสาวิการวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเมื่อมีผู้มาอยู่ในความดูแลให้การศึกษาเป็นหมู่ใหญ่ก็ย่อมเกิดมีกิจอีกอย่างหนึ่งคือการปกครองงานบริหารหรืองานปกครองนี้ท่านถือเป็นกิจสำคัญอย่างหนึ่งเรียกอย่างสามัญคือท่านสอนให้มีความรู้สึกรับผิดชอบในงานปกครองอย่างไรก็ดีจะเห็นได้ว่าการปกครองสงฆ์นี้เป็นงานที่สืบเนื่องมาจากการศึกษาดังนั้นการปกครองสงฆ์จึงมีความหมายเป็นการให้การศึกษานั้นเองแต่เป็นการให้การศึกษาในขอบเขตที่กว้างขวางเพื่อฝึกคนพร้อมกันจำนวนมากและเพื่อทำสมาชิกทั้งหลายของหมู่ให้มีชีวิตเกื้อกูลแก่กันในการดำเนินก้าวหน้าไปสู่จุดหมายที่ดีงาม นอกจากความรับผิดชอบในงานเทศนาสั่งสอน การให้การศึกษาและการปกครองแล้ว หลักฐานและเรื่องราวต่างๆ เท่าที่ปรากฏในคัมภีร์แสดงให้เห็นว่า พระอรหันต์ได้ประพฤติเป็นตัวอย่าง ในการแสดงความเอาใจใส่ รับผิดชอบต่อกิจการของส่วนรวม และความเคารพสงฆ์ซึ่งเป็นความสำนึกที่สำคัญในฐานะที่ระบบชุมชนของพระพุทธศาสนา ถือสงฆ์คือส่วนรวมเป็นใหญ่ และพระพุทธเจ้าก็ทรงย้ำอยู่เสมอเกี่ยวกับความพร้อมเพรียงของหมู่ ทั้งโดยคำสอนทางธรรมะ เช่นหลักอปริหานิยธรรม การถือธรรมะเป็นใหญ่ และบทบัญญัติทางพระวินัย โดยเฉพาะเกี่ยวกับสังฆกรรมต่างๆ ซึ่งเรื่องราวที่แสดงว่าพระอรหันต์เอาใจใส่ และพึงเอาใจใส่รับผิดชอบต่อกิจการของส่วนรวม และเคารพสงฆ์นั้นมีมากมาย เช่น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้สงฆ์ทำอุโบสถ สวดปาติโมกข์ สอบทานความบริสุทธิ์ของภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน พระมหากัปปินะเถระได้คิดว่าท่านควรจะไปทำอุโบสถกรรมหรือไม่ เพราะท่านเองเป็นพระอรหันต์มีความบริสุทธิ์เป็นยอดยิ่งอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของท่าน และได้เสด็จมาตรัสเตือนว่า ถ้าท่านผู้เป็นพราหมณ์ คือพระอรหันต์ไม่เคารพอุโบสถแล้ว ใครเล่าจักเคารพอุโบสถ จงไปทำอุโบสถสังฆกรรมเถิด ค่ะ เราทั้งหลายนั้นเมื่อฟังพระพุทธพจน์ตรงนี้ก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นเตือนว่า เมื่อมีการลงสังฆกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ตาม เป็นสิ่งบังควรอย่างยิ่ง เพราะนั้นคือความสามัคคีแห่งหมู่ และเป็นสังฆกรรมร่วมกัน อันยังพระศาสนาให้รุ่งเรืองไพบูลย์สืบต่อไป ด้วยพระธรรมวินัยที่ทรงประกาศไว้อย่างชัดเจนประเสริฐสุดแล้วค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ